อีกโปรเจกต์หนึ่งสำหรับการที่จะช่วยกันในเรื่องบริจาคผ้าห่มซึ่งเราก็ทำกันอยู่เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เรียกว่า กรีนเวฟ เองก็พยายามที่จะตอบโจทย์ในทุกๆส่วนของทางสภากาชาดไทย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือปีนี้เป็นปีที่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเราท่านมีพระชนมายุ 80 นะคะก็ท่านทรงเป็นสภานายิกาของสภากาชาดไทยด้วย เราก็อยากจะทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่อถวายพระองค์ท่านด้วยนะคะ
ค่ะเท่าที่พวกเราเองเป็นทั้งทีมงานด้วยแล้วก็เป็นทั้งดีเจที่ได้เจอคุณผู้ฟังด้วยเนี่ยจริงๆแล้วหลายๆคนอยากเป็นผู้ให้นะคะเหมือนตะกี้ที่บอกไปคืออยากเป็นผู้ให้แต่ว่าบางทีเรามีข้อมูลน้อยมากว่าเวลาที่ตั้งใจจะอยากเป็นผู้ให้เราสามารถช่วยเหลือในจุดไหนได้บ้างเชื่อว่าในครั้งนี้นอกเหนือจากการรับความช่วยเหลือแล้วเราคงจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสื่อกลางที่ทำให้รู้ว่าหลายๆส่วนของสังคมในจุดไหนบ้างที่ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่โดยการร่วมมือกับทางสภากาชาดไทยด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือไปจากว่าพวกเรา กรีนเวฟ แล้วอะค่ะแน่นอนตามสไตล์ของพวกเรานะคะ เราก็ต้องมีการ เชื้อเชิญเอาบรรดาศิลปินนะคะนักร้องมาร่วมกับเราด้วยเพราะในทุกๆโปรเจกต์ที่ กรีนเวฟ จะทำในปีนี้เนี่ยเราก็จะมีการเชิญเอาศิลปินนะคะมาร่วมเป็นเรียกว่าเป็นอะไรดีเป็นเซเลบเป็นไอคอนเป็นประจำแต่ละโครงการด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้บางส่วนก็ได้มานั่งอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
ครับ
มีหลายๆคนที่ติดงานมาไม่ได้ก็เสียดายมากแต่ว่ามีฝากเสียงฝากภาพมาก็มีไม่ได้ฝากอะไรมาฝากใจมาก็มีค่ะ
อืม
นะคะก็ตลอดทั้งปีนี้เข้มข้นแน่นอนเรื่องของการกระจายความช่วยเหลือนะคะวันนี้คงต้องขอบคุณนะคะตัวแทนพี่ๆทุกท่านเลยจากสภากาชาดไทยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งดังๆด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับพี่ๆทั้ง4ท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ